จ้าเอสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเอาละครับไปคุยข้างนอกดีกว่า แหมมาเท่ๆครับ ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคม ปีพ.ศ. 2557 ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่กันนะครับ วันนี้อาจารย์ DaengGuitar หรืออาจารย์ฤทธิ์นะครับกล้องก็จะเดินมาหรือจะมาคุยธรรมะกันนะครับ ก็วันนี้ก็ มายืนพูดที่หน้าพาหนะคู่ชีพอีกคันหนึ่งผมเนี่ยก็มีหลายคันก็ นะครับก็ขับกันไปเรื่อยครับประมาณนั้นนะครับ หัวข้อธรรมะที่จะพูดให้ฟังในวันนี้ตั้งชื่อว่าเมื่อรู้ว่าคิดความสุขทุกข์ดับทันที นะครับก่อนจะไปคุยรายละเอียดก็อยากกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ธรรมะที่พูดต่อไปนี้จำเป็นต้องพูดกันตรงๆไปเลยนะครับเพราะว่า นี่ก็เป็นปีใหม่แล้วนะครับปีใหม่แล้ว นะ มีอะไรก็ต้องพูดกันไปตรงๆนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นการยืมภาษามาพูดอยู่ดีนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคม ปีพ.ศ. 2557 ครับหล่อถ้าไม่มีตัวเองนะครับเนี่ยผมทำเนี้ยคุณก็ปรุงแต่งไปเลยนะ แต่บางทีขึ้นมาอยากโทษรองเท้าคู่ใหม่เท่จะไม่มีประมาณนั้น ครับ อาจารย์อยากบอกท่านว่า สารพัดเรื่องนึกคิดปรุงแต่งที่เราปรุงขึ้นมาปรุงเสร็จแล้วมันจะลงเอยที่ชอบไม่ชอบ ถ้าชอบก็เป็นความสุข นะไม่ชอบก็เป็นความทุกข์ ทั้งเรื่องชอบและไม่ชอบ หรือเรื่องปรุงแต่งเป็นความสุขความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้มีความหมายแบบนั้นอยู่จริงหรอกครับผม นะครับแต่ก่อนอื่นก็ อยากจะพูดตรงนี้ให้ฟังก่อนนะครับฟังให้ดีว่า ธรรมะจะพูดตรงนี้ก็เพื่อเอื้อประโยชน์สำหรับคนมีปัญญาโดยเฉพาะนะอยากให้ท่านเกิดปัญญาได้เกิดความเข้าใจก็เอาเดินตามมาเลยครับกล้องเดินตามมาครับ ผมจะมานั่งพูดตรงจุดนี้นะครับ นะ ข้างๆรถครับตรงนี้ครับกล้องก็อาจจะนั่งย่อลงถ่ายบ้างก็ได้นะครับ คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับกราบด้วยความเคารพครับ ผมจบกิจในการปฏิบัติธรรมมานานแล้วเกิน10 ปีแล้ว นะครับคำว่าจบกิจในการปฏิบัติธรรม นะ คำว่าหมดสิ้นสงสัยในธรรมะ คำว่าพ้นเกิดพ้นตาย นะไม่เกิดต่อไปแล้วสิ้นทุกข์แล้วหมดทุกข์แล้ว คำที่กล่าวมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้ ก็เป็นคำปรุงแต่ง มีความหมายไปตามปรุงแต่งที่เราเข้าใจกัน ดังนั้นผู้ที่จบกิจในการปฏิบัติธรรมผู้ที่หมดทุกข์หมดสงสัยพ้นเกิดพ้นตาย คำเหล่านี้ก็เป็นการปรุงแต่ง แต่มันมีคำปรุงแต่งอีกคำหนึ่ง ที่ท่าน คุ้นอยู่แล้วนะก็คือคำว่าพระอรหันต์ ผู้ที่พ้นเกิดพ้นตายผู้ที่จบกิจในการปฏิบัติธรรมหรือหมดสิ้นสงสัย ในทุกเรื่อง นะฮะ เรียกตรงๆก็คือเรียกว่าพระอรหันต์ เวลานี้ผมไม่เกิดไม่ตายต่อไปแล้วนะครับส่วนผมจะเป็นอะไรหรือเปล่านั้นก็เป็นไปตามปรุงแต่งสมมติ คุณรู้ไม่ได้หรอกเพราะเป็นเรื่องปัจจตังรู้เฉพาะตัว การที่ผมจะมากราบเรียนธรรมะให้ท่านรับทราบในจุดวันนี้นะตรงนี้คืออยากจะพูดตรงนี้ว่า เห็นว่าเป็นปีใหม่จำเป็นจะต้อง เหมือนกับว่า ขอร้องนะครับ ผมมีคลิปใน YouTube เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากทั้งคลิปสอนธรรมะและก็สอนดนตรี คนที่มาดูผมเนี่ยอาจจะเอาสนุก ครับพอสนุกก็ยังไงครับผม ก็ปรุงแต่งครับผม มีทั้งที่ชอบผมบ้างไม่ชอบบ้าง คุณจะชื่นชมมาผมก็ไม่แบกอะไรเอาไว้เมื่อชื่นชมคุณก็จะชูนิ้วอย่างนี้ คุณไม่ชื่นชมไม่พอใจหงุดหงิดคุณก็ทำอย่างนี้ ขณะเดียวกันผมได้ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น เพราะอะไรมีคนปรามาสผมเยอะ ทั้งในคลิปสอนดนตรีสอนกีตาร์และสอนธรรมะ คำว่าปรามาสมันเป็นโทษอย่างยิ่งนะครับผมผิดกรรมบท10ผิดกาบท10แล้วก็ผิดศีล5ด้วย นะครับ กราบด้วยความเคารพครับ ปรามาสแปลว่ากล่าวดูหมิ่นดูแคลนดูถูกเหยียดหยามกล่าว ให้โทษผมให้ร้ายผม ผมมาด้วยเจตนาอันดี ทำคลิปสอนธรรมะก็เพื่อหวังจะถึงช่วยคนให้เข้าพระนิพพานในชาตินี้ ทำคลิปสอนดนตรีสอนกีตาร์สอนเรื่องแต่งเพลงก็เพื่อต้องการให้ความรู้กระจายออกไปเป็นวิทยาทานสำหรับชาวโลก ครับผมพ้นเกิดพ้นตายผมไม่เกิดไม่ตายต่อไปแล้วผมจะเป็นอะไรหรือเปล่านะท่านรู้ไม่ได้หรอก บอกตรงผมแต่งตัวให้ท่านกับปรุงแต่งดูเหมือนกับว่าผมนี่เป็นโอ้จิ๊กโก๋ ขับรถเปลี่ยนรถคันรถคันนี้บ้างซิ่งไปเรื่อยนะ บางทีผมก็ขับรถไปนั่งหน้าร้านขายยาดองครับ นะร้านยาดองสาวคาราโอเกะนี่ก็พูดเล่นที่รักจ๋าเข้าใจไหมฮะ การปรมาสผมมีโทษอย่างยิ่งนะครับจะเป็นเหตุให้ผู้ที่ปรมาสผมนั้นเป็นบุคคลที่ปัญญาจะมืดบอดไปตลอดชาติหาความสงบสุขในชีวิตไม่ได้หน้าที่การงานจะพบกับความล้มเหลว จะเป็นโรคคันตาหูจมูกคันคอคันลิ้น สิ่งสำคัญก็คือ คันรูทวารหนักหรือคันรูตูดครับท่านผู้เจริญครับ พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าผมอยากได้คำชื่นชมจากท่านผู้เจริญนะครับ เปล่า ไม่ได้ต้องการตรงนั้นต้องตามนี้ครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชมมาก็ดี นะฮะ พิมพ์ชื่นชมมาหรือคุณจะด่าผมคุณจะชูนิ้วโป้งอย่างนี้หรือกดงี้ ผมไม่แบกไว้ครับผมมันพ้นไปแล้วมันเป็นเรื่องปรุงแต่งทั้งนั้น ธรรมะวันนี้อยากบอกท่านว่าการปรุงแต่งนั้นมันไม่มีข้อยกเว้นนะครับเวลานี้คนเรามักจะคิดว่าการปฏิบัติธรรมนั้นมันจะมุ่งไปสู่ครับกล้องตามหน่อยครับ มันจะมุ่งไปสู่จุดสุดท้ายจุดจบก็คือว่า เรากำลังอยากหาความสมอยากความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมคือทำอย่างไรก็ได้หาปัญญามาทำให้เราหมดตัวตน คือทำให้เรามันว่าง ทำให้มียึดมั่นถือมั่น คุณก็คิดอย่างนี้จนปัจจุบันนี้ถึงกับสอนให้คนเนี่ยต้องหยุดคิดหยุดนึก หยุดปรุงแต่งแล้วจึงจะดับทุกข์ได้ รู้ไหมการสอนอย่างเมื่อกี้นี่มันผิดนะครับไปสอนให้คนหยุดคิด หยุดปรุงแต่งไม่ได้เป็นคนต้องคิดต้องนึกต้องปรุงแต่งเพราะความหมายตามเรื่องที่เรานึกคิดปรุงแต่ง มันไม่เคยมีอยู่จริงมันไม่ใช่เรื่องมีเหมือนมีอย่างนี้หรือหมดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับผมอยากกราบเรียนท่านว่าอย่างนี้ครับให้กล้องถอยไปนิดนึง เวลาเราไปทำอะไรตามเรื่องที่ แบบที่เราถูกปรุงแต่งเราถูกสอนมาเนี่ยนะตามเรื่องปรุงแต่ง ฟังให้ดีนะ ความหมายตามเรื่องปรุงแต่งเนี่ยมันไม่สามารถกัดกินกัดกร่อนจิตใจเราได้จิตจึงประภัสสรอยู่แล้วปรุงแต่งก็ปรุงแต่งไปเรื่องปรุงแต่งมีผลสำหรับขันธ์ห้ากายเนื้ออย่างนี้ ธรรมะสูงสุดท่านผู้รู้สูงสุดท่านสอนเรื่องจิตนะครับจิตมันประภัสสรอยู่แล้ว ทีนี้การจะเข้าเรื่องจิตเดิมแท้ประภัสสรอยู่แล้วจะต้องฟังบริบทมากมายเกี่ยวกับเรื่องปรุงแต่งสารพัดเลยผมอาจจะต้องพูดเป็นพันๆล้านเรื่องเปรียบเหมือนขี่ช้างศึก100เชือกไล่จับมดแดงตัวเดียวคุณคิดดูมันลงทุนมากขนาดไหนอย่างนี้นะครับท่านผู้เจริญครับ เวลาที่เราไปทำอะไรตามที่เราปรุงแต่งถูกสอนมานะ ปรุงแต่งก็บอกไปสมมุติก็บอกไปเช่นบอกว่ามีตัวตนบอกว่าอาจารย์แดงไปหิ้วถังน้ำขึ้นมาอย่างนี้ ได้เงิน100 บาทแล้วเอาถังน้ำนี้ไปรดต้นไม้อย่างนี้ นี่ปรุงแต่งก็บอกไป บอกว่าอาจารย์แดงไปหิ้วถังน้ำขึ้นมา เขาจ้าง100 บาทเพื่อเอาน้ำไปรดต้นไม้นี่ปรุงแต่งก็บอกกันไป ถ้าไม่สื่อสารอย่างนี้มันเข้าใจไม่ได้แต่อย่าไปสนุกว่าที่สื่อสารปรุงแต่งอย่างเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะพฤติกรรมการทำอย่างนี้ถึงไม่มีภาษาก็ทำได้ ทีนี้ถามว่าเวลาเราไปทำจริงๆสมมติว่าผมถูกจ้างด้วยเงิน100 บาทอาจารย์หมดฤทธิ์รับจ้างหิ้วถังน้ำ1ถังเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ตรงนี้ผมบอกได้ครับ แต่เวลาผมไปทำจริงๆผมเดิน มาปุ๊บ คว้าถังขึ้นมา แล้วผมก็ไปทำอย่างนี้จริงๆผมก็ทำ ผมก็ไปทำอย่างนี้ ผมทำอย่างนี้ ท่านผู้ชมครับ มันเพียงแค่รู้สึกอะไรอะไรมันไม่ได้เกี่ยวกับการปรุงแต่งครับตรงนี้เรามันจึงเข้าใจได้ยาก ทราบไหมครับว่า พูดตรงๆเลยหากที่จะดับทุกข์เนี่ยมันจะต้องดับความสุขด้วยนะครับ คนเรารู้อะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งเนี่ยมันปรุงไปแล้วถ้าชอบ เป็นพันๆล้านเรื่องสิ่งที่ชอบก็ถูกแปลความหมายเป็นความสุขหรือสมอยาก สิ่งที่ผิดหวังอีกเป็นพันๆล้านเรื่องก็จะแปลเป็นผิดหวังเป็นความทุกข์ เราพิสูจน์ความสุขความทุกข์ไม่ได้ครับเพราะว่าความสุขความทุกข์มันก็ยังเป็นเรื่องปรุงแต่งอยู่ดี ด้วยเหตุนี้จึงบอกว่าเมื่อเรารู้ว่าเราคิดนึกปรุงแต่งเรื่องอะไรก็ตามแต่ความสุขทุกข์มันจะดับไปเลย ที่พูดนี่ ไม่ได้แปลว่ามันดับเนี่ยมันไม่เกิดต่อไปหรือมันดับเหมือนดับไฟปะไม่ใช่ มันเหมือนกับว่ามันยังปรุงอยู่เรื่อยๆปรุงอยู่เรื่อยๆถ้าไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันผิดธรรมชาติเพราะว่าจิตใจมันต้องปรุงแต่งต้องคิดนึกกันไปตามอย่างนั้น แต่มันบริสุทธิ์อยู่แล้วทีนี้เรื่องนี้มันคงจะฟังแค่นี้ไม่ได้ต้องฟังอีกเยอะอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่ว่า ความคิดปรุงแต่งบอกว่าผมหิ้วถังน้ำไปรดน้ำต้นไม้ นี่ก็เพื่อสื่อสารให้คนไทยเข้าใจกันแต่เวลาผมไปทำเนี่ย ผมไม่ได้ทำตามภาษาพูดนะครับ ผมไม่ได้บอกกับตัวเองว่าต้องหิ้วถังน้ำด้วยมือซ้ายไปรดน้ำต้นไม้มันไม่ได้พูดอย่างนี้เลยนะครับมันทำไปเลยมันคิดอะไรอยู่ก็ไม่ทราบสิ่งนี้สอนให้ลิงมันทำคนเยอรมันฝรั่งเศสเห็นก็ทำได้ดังนั้นจึงบอกว่า ความหมายตามที่เรานึกคิดปรุงแต่งเนี่ยมันไม่เคยมีอยู่จริง ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยคนเราคิดว่าการอยากได้ ธรรมะต่างๆนะที่รู้สึกดีเหลือเกิน ได้เข้าถึงการไม่ถือโกรธไม่โลภไม่หลงเราคิดว่าการไม่โกรธการมีเมตตาให้อภัย การตัดความโลภตัดความหลงได้เนี่ยเหมือนเป็นธรรมะ นี่มันปรุงแต่งนะครับท่านอยากมีบุญก็ปรุงแต่งอยากปฏิบัติธรรมก็ปรุงแต่ง คู่มือปฏิบัติธรรมก็เป็นการปรุงแต่งนะครับท่านผู้เจริญครับ เรื่องศีลสมาธิปัญญาก็ปรุงแต่ง ทานศีลภาวนาก็ปรุงแต่งไม่มีข้อยกเว้นครับการไปทำบุญก็เป็นเรื่องปรุงแต่งเพราะต้องไปสอนว่าทำบุญอย่างนี้สิแล้วได้อย่างนั้น เห็นหรือยังครับดังนั้นพูดอย่างนี้คุณอย่าไปบอกว่าเอ๊ะถ้างั้นบุญบาปไม่มีหรือยังไง กราบด้วยความเคารพครับ คุณยังอย่างตรงนี้ไม่ถึงครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์ที่ไหนแล้วครับผมมันไม่ได้มีอะไรเป็นเหตุปัจจัยกับอะไรหรอก เป็นเพราะคุณยังฟังไม่ถึงแก่นคุณยังไม่เข้าใจ หากคุณเข้าใจธรรมะผมจริงๆบอกตรงคุณจะอยู่เฉยไม่ได้หรอกคุณต้องมาหมอบราบคาบแก้วตายไปกับอาจารย์DaengGuitar ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผม นี่คุณฟังให้ดี ปัจจุบันเนี่ย เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราอยากได้อารมณ์ธรรมะดีๆที่สมอยากเพราะเราคิดว่าอารมณ์ธรรมะดีๆที่ไปถามปัญหาเนี่ยถ้าได้มาถือครองแล้วเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นหรือจบกิจเป็นพระอรหันต์ อารมณ์ธรรมะดีๆทุกเรื่องที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นความคิดปรุงแต่งนะครับเกิดมาเคยฟังนี้ไหมครับคู่มือปฏิบัติธรรมกับปรุงแต่ง นะ เรื่องทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาเป็นเรื่องปรุงแต่งนะครับท่านฟังแล้วเป็นไงเธอที่เหมถอยยกไหนไม่มีให้กล้ามาสอนแบบนี้หรอก พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าอยากได้ลูกศิษย์หรอกครับท่านต้องกล้าที่จะเปิดใจรับฟังครับเพราะนี่คือปีใหม่แล้ว นะครับวันนี้คือวันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคม ปีพ.ศ. 2557 ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 17:30 น.แล้วครับผม 5:30 น.ตอนเย็นนะครับ อย่าบอกท่านว่า เราชอบที่จะไม่ถือโกรธตัวอย่างเช่น ชอบไปถามครูบาอาจารย์ว่าทำอย่างไรถึงไม่โกรธทำอย่างไรถึงมีสติไวขึ้น เราเพียงแค่คิดว่าอยากได้ความรู้สึกอะไรๆที่มันปรุงแล้วสมใจอยากมาถือครองแต่เวลามันปรุงแล้วไม่สมอยากนะก็ไปสอนให้หยุดคิดนึกปรุงแต่งสิ่งที่ผิดหวังปรุงแล้วไม่สมอยากเป็นทุกข์ขึ้นมานี่มันบ้าชัดๆไปสอนกันแบบนี้ได้อย่างไรมันผิดนะครับคุณ ว่าคนมันหยุดนึกคิดได้เหรอจู่ๆเนี่ยกลับขับรถกลับมาบ้าน นะมาจอดหน้าบ้านซื้อขนมข้าวต้มเตรียมมาฝากลูกเมียกำลังจะเปิดจอดรถ ลงจากรถซื้อของขนมมาเยอะแยะเลยกำลังคิดนึกปรุงแต่งแบบคนๆอยู่ พอเดินเข้าบ้านปุ๊บมันเกิดหยุดคิดนึกปรุงแต่งพอมันเดินเข้าไปในบ้านเนี่ยมันตาลอยนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร นะ ไปเจอพ่อตาแม่ยายก็ตบกระบาลเล่นเจอเมียนึกว่าหมาก็เตะเมียเล่นเนี่ยเขกกระบาลลูกเล่นเนี่ยคุณว่ามันอยู่กันได้ไหม หากมันหยุดคิดนึกปรุงแต่งแล้วมันจะหยุดตอนไหนแล้วเลือกหยุดเฉพาะที่เรื่องอยากหยุดเหรอแล้วมันจะหยุดคิดนึกปรุงแต่งเนี่ยมันหยุดนานเท่าไหร่ไปสอนกันว่าเวลานี้ชอบสอนกันว่า หากหยุดคิดเป็น หากหยุดปรุงแต่งเป็นจะดับทุกข์ได้ไม่ได้ตีเหต่อยโชคได้ฟี่ฟี่ปี้ปี้สอนผิดโอ้ สอนผิด นะเรียนงั้นได้ไงอ่ะ คุณต้องฟังผมให้เข้าใจคลิปนี้มันไม่ได้จบแค่นี้มันต้องมีอะไรขยายความพูดเยอะเอาต้องเดินตามมาดีครับผมมันมาก เวลานี้เราอยากไม่โกรธคนการไม่โกรธก็เป็นการปรุงแต่งการโกรธก็ปรุงแต่ง การโกรธไม่ได้มีอยู่จริง การไม่โกรธก็ไม่ได้มีอยู่จริงรักโลภโกรธหลงเยี่ยนอยากมันไม่เคยมีอยู่จริง มันมีแต่รู้อย่างเดียวแต่พอรู้แล้วมันปรุงแต่งทันทีเลยมันเหมือนจับแก้วน้ำปุ๊บจับขวดน้ำเย็นๆปุ๊บความแข็งคือรู้ ความเย็นข้างขวดข้างแก้วมันปรุงไปเลยเข้าใจยังครับผมปฏิบัติธรรมไม่ใช่เป็นการใช้ความพยายาม ไปปล่อยนะไปปล่อยวางไปทำให้เข้าถึงอะไรอะไรไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเลยครับเอากล้องมานั่งตรงนี้ถ่ายนิดนึง อาจารย์จะให้ฟังนี้ครับท่าน ทุกวันนี้กำลังพอใจกับการที่จะไม่โกรธคนนี่เป็นเรื่องใหญ่มากในวงการปฏิบัติธรรมว่าทำยังไงถึงไม่หงุดหงิดไม่โกรธ เวลานั่งอยู่อย่างนี้แล้วก็ปรุงแต่งเป็นตัวคนแล้วแต่ไม่รู้หรอกพอมีคนมาดึงผมกระตุกข้างหลัง หันมาเห็นอ๋อเป็นพ่อเราแม่เราเราก็ปรุงแต่งไม่ถือโกรธ มีคนมาดึงกึ๊กหันไปอ้าวไอ้นี่ไม่รู้จักก็โกรธพอไปโกรธคนเข้าวันรุ่งขึ้นไปหาครูบาอาจารย์ช่วยทีเราเป็นนักธรรมะดูจิตดูความคิดดูรูปดูนาม เราไม่อยากโกรธคนครูบาอาจารย์ก็สอนฝึกสติอย่างนั้นอย่างนี้นะ เราก็เลยอยากที่จะไม่โกรธคนเพราะเราคิดว่าความไม่โกรธเป็นอารมณ์ธรรมะที่ไม่ได้ปรุงแต่งไม่ใช่ละตีเมตอยทุกใดปรุงทุกเรื่องครับ ในโลกมีใครสอนงี้ไหมมีตัวเองเขาหล่อไว้วันนี้ มีหูกระต่ายด้วยจุกแก้มที จุกกุยจุกกุย <laughs> ล้อเล่นผมทำอย่างนี้คุณก็อาจจะไม่ชอบบอกไอ้เมฆมรกตน้ำเกิง DaengGuitar มันกวนตีนกวนส้นตีนเอาเข้าไปได้เห็นไหมปารามาเข้าไปได้เห็นหรือยัง การไม่ถือโกรธคนก็เป็นการปรุงแต่งเวลานี้เราอยากไม่โกรธคนเลยไงอยากยิ้มทั้งวันเหรออยากจะปรุงมันทั้งวันเหรอ ปฏิบัติธรรมจำเป็นต้องโกรธ ปฏิบัติธรรมจำเป็นต้องมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงเงี่ยนอยากครบทุกอย่าง บอกไว้เลย <laughs> มันแล้วตอนนี้ จะตกกิจบรรลุธรรมสูงสุดได้ก็เพราะการมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงเงี่ยนอยากมีกิเลสนี่แหละครับผม เพราะกิเลสมันก็ไม่ใช่กิเลสแต่เป็นเพราะท่านไม่เข้าใจเรียนธรรมะต้องเรียนกับคนที่เขาพ้นไปแล้วบอกไว้เลย นะ หากยังไม่พ้นนะครับสอนธรรมะมันก็วนๆอยู่งั้นมันก็วนไปวนมาอยากทำอยากมีอยากเป็น ผมพูดอะไรเนี่ย ผมบอกอยู่เสมอว่าสิ่งที่ผมนำมาพูดมาสอนสิ่งนั้น ผมยืมภาษามาพูด ใครๆก็สอนกันเขาก็ให้เชื่อว่าสิ่งที่เอามาพูดมีอยู่จริง อาจารย์แดงใช้คำว่ายืมภาษามาพูดเข้าใจไหมครับ ดังนั้นการปฏิบัติธรรมต้องปล่อยให้มันปรุงแต่ง ผมจึงยืมภาษามาพูดจึงบอกว่าทุกสิ่งอย่างที่นำมาพูดคุยกันมันเป็นบริบทเรื่องราวต่างๆนั้น แต่งขึ้นมาให้คุณเกิดความเข้าใจเพื่อพูดให้เกิดความเข้าใจว่าจิตมันประภัสสรอยู่แล้ว มันไม่ต้องไปทำอะไรถึงไปทำอะไรมันก็ไม่ได้รู้ไปตามสมมติก็อย่างยกถังน้ำเมื่อกี้ไง ก็ไปทำตามสมมติใช่ไหมมันไปยกถังน้ำสมมติก็ว่าไปแล้วมันได้เงินใช่ไหมก็ว่าไป แต่เวลาไปทำจริงๆมันกลับรู้เหมือนกับรู้ตึงๆไหวๆเจ็บปวดคันมึนชา ที่แน่ๆคือรู้ว่าตัวเองยังไม่ตาย ชีวิตที่เปรียบเหมือนจิตเข้าใจไหมฮะดังนั้นผมอยากบอกท่านว่า เวลานี้เราอยากไม่โกรธคนเพราะเราคิดว่าความไม่โกรธเนี่ยเป็นสิ่งไม่ปรุงแต่งการมีจิตเป็นกุศลก็ปรุงแต่งจิตเป็นอกุศลก็ปรุงแต่งจิตเป็นบาปเป็นบุญปรุงแต่งทั้งนั้นพูดอย่างนี้อยากให้เข้าใจว่าบุญบาปมีอยู่ไม่ได้เรื่องนี้มันต้องพูดไปเยอะวันนี้ก็แค่อยากโชว์ความหล่อฮะผมทำเงี้ยเพราะคุณเห็น คุณก็ไม่ชอบแค่จะตีนทำฟิวปิ้วปิ้ว ฟิวปิ้วปิ้วฟิวฟิวปิ้วปิ้วโอ้คิงคองคุณก็ไม่ชอบแล้วเห็นหรือยัง เห็นหรือยังอิทธิฤทธิ์ของการปรุงแต่งมันมากขนาดไหนปรุงไปเหอะ จงปล่อย ให้ความคิดมันทำงานให้เต็มที่เลยแล้วเราจะรู้เห็นได้เอง การรู้เห็นความนึกคิดปรุงแต่งเนี่ยนี่คือการจับต้นทางของการปฏิบัติธรรมเรื่องปัญญาสูงสุดได้ถูกต้อง แต่ไม่มีอุบายในการเข้าไปดูไปรู้เห็นความคิดไม่ได้เพราะอุบายที่อยากไปเห็นความคิดหรืออุบายที่อยากเอามาถือปฏิบัติเพื่อเห็นความคิดอุบายตัวนั้นเป็นการปรุงแต่งด้วยเหมือนกัน คนไม่จบจิตจะเห็นตรงนี้ไม่ได้เวลานี้อาจารย์ไปสอนกัน ให้เขาหยุดคิดนึกเอาอุบายอย่างนี้ไปทำดูเหมือนกับมองว่าตัวอุบายนั้นเป็นเรื่องไม่ได้คิดนึกเหมือนกับเชื่อว่าตัวอุบายเป็นข้อยกเว้นไม่เกี่ยวคิดนึกคิดไปเรียบร้อยแล้วคิดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ของท่านผู้เจริญครับฟังแล้วมันไหมล่ะ คลิปนี้มัน จงปล่อยให้มันมีความรักโลภโกรธหลงเงี่ยนอยากปล่อยไปเลยเพราะมันไม่ได้มีอยู่จริงแล้วอยู่ๆกันไปอย่างนี้แล้วคุณต้องฟังผมเยอะๆโดยเฉพาะไอ้คลิป ธรรมจิตประภัสสร นะถ้าฝึกจิตอยู่แสวงหาพบนิพพานแล้วก็อย่าลืมไปหาหนังสืออ่านด้วยนะจ๊ะ ที่เขียนว่า ความเข้าใจที่ถูกต้องถึงที่สุดคือการบรรลุธรรมดังนั้น อย่าไปฝึกสติอะไรเลยมัน เพราะความคิดปรุงแต่งมันเป็นตัวชี้นำไปจากการไปถามปัญหา รู้ไหมคุณคิดนึกตลอดเวลาว่าคุณอยากเข้าถึงสิ่งนั้นอยากเป็นสิ่งนี้ไม่อยากเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้นี่แหละมันปรุงแต่ง เริ่มสังเกตตัวเองแล้วยังว่า ปฏิบัติทุกวันเนี่ยอยากแสวงหาแต่ความสมอยากในธรรมะ ถึงแม้คุณไม่เบาถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ไปเมาบุญไปติดบุญนะ ก็ยังอยากแสวงหาความสมอยากในธรรมะอยากมีปัญญามีสติเขาก็บอกว่าปัญญาเป็นอย่างนี้สติเป็นอย่างนี้มันก็ปรุงแต่งเราก็อยากเข้าถึงสิ่งที่ปรุงแต่ง พอเราไปเข้าถึงสิ่งที่ปรุงแต่งมันกลับไม่ได้รู้เรื่องปรุงแต่งมันกลับรู้แบบที่ต่างคนต่างรู้ก็เช่นบอก ไปหิ้วถังน้ำดิได้เที่ยว100 บาทเป็นรดน้ำต้นไม้นั่นคือคำปรุงแต่งบอกแต่เวลาไปจับยกหิ้วคุณนางจริงปุ๊บ มันก็รู้แบบที่รู้ครับฟังแล้วมันไหมล่ะโอ้ ดังนั้นจงปล่อยให้มันโกรธไปแต่เรามักคิดว่าการมีจิตเป็นกุศล เป็นสิ่งดีเป็นสิ่งไม่ปรุงแต่ง การคิดดีพูดดีทำดีเป็นสิ่งไม่ปรุงแต่งความจริงมันปรุงแต่งครับที่บอกว่าธรรมะนี่มันอยู่เหนือโลกเหนือธรรม นะเหนือทุกอย่างก็เพราะเหตุนี้เพราะว่าการที่บอกมีอะไรอะไรอยู่เนี่ยเหมือนกับสิ่งนั้นเป็นสิ่งปรุงแต่ง แต่สิ่งปรุงแต่งเมื่อมันไม่ได้มีอยู่จริงมันจึงเหนือโดยอัตโนมัติเราจึงประภัสสรตั้งแต่เกิดแต่เป็นเพราะอวิชชาคือไม่รู้ ไม่เข้าใจเรื่องความคิดปรุงแต่งที่มันปรุงไปเรื่อย ตามทันไหมครับนี่แหละครับจึงบอกว่า อย่าไปคิดทำให้มันหมดโกรธหมดทุกข์ห้ามดับโกรธห้ามดับทุกข์ห้ามหยุดคิด ห้ามถอนสมมติอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นอยู่ไปอย่างนี้แล้วฟังคลิปธรรมะผมก็เยอะดังนั้นตอนนี้ คนหลงไปหมดแล้วคิดว่า อยากทำให้จิตเป็นบุญ เป็นกุศล ทำให้จิตมีธรรมะเพราะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ปรุงแต่งปรุงทั้งนั้นครับท่านผู้เจริญครับไม่มีข้อยกเว้นการไม่โกรธคนก็ปรุงแต่ง นะครับผมจบกิจได้เพราะผมเข้าใจอารมณ์รู้อารมณ์ครับผมไม่ได้ปล่อยวางอะไรทั้งสิ้น นะมันรู้ทุกอย่างรู้แล้ว ทีนี้ การรู้เมื่อรู้คิดอารมณ์รู้คิดปรุงแต่งเนี่ยเกิดอะไรขึ้น สิ่งรู้ของจิตมันถูกรู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยรู้ปุ๊บมันปรุงทันทีโดยอัตโนมัติ มันปรุงแล้วมันจะลงเอยในการชอบไม่ชอบส่วนชื่อบัญญัติเนี่ยมันไม่มีหรอกเราเป็นคนไทยจะเอาบัญญัติไปใส่อะไรก็ได้ มันจะปรุงเป็นชอบไม่ชอบพอชอบก็อยากให้ปรุงแบบนั้นเกิดบ่อยๆแต่รู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่ชอบนี่ไม่ได้ปรุงแต่เวลาเกิดความไม่สบายใจเหมือนกับว่าเป็นการปรุงแต่งไม่สบายใจจึงไปสอนว่าอันไหนเป็นบุญกุศลเก็บเอาไว้อกุศลเอาทิ้งไปไม่ได้สอนผิด บอกเลยบุญกุศลก็ปรุงแต่ง อกุศลก็ปรุงแต่งเพราะบอกกันแล้วว่าปฏิบัติแล้วเนี่ยมันอยู่เหนือโลกเหนือธรรมมันอยู่เหนือเพราะฟังแบบนี้ครับผมเพราะสิ่งปรุงแต่งมันปรุงแต่งเป็นเรื่องโลกเรื่องธรรมะนะเรื่องบุญบาปโลกสวรรค์มันไม่ได้มีอยู่จริง จิตมันจึงเหนืออยู่แล้วแต่คุณไม่กล้าจะเข้าใจโธ่จริงไหมครับเอากล้องเดี๋ยวนี้หน่อยครับผม ไม่กล้าเข้าใจผมอยากยืดอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่งพูดตรงรถนี่บ้าง เนี่ยอยากจะยืด นะก็อยาก จะบอกให้ว่า คลิปนี้คงยังไม่ พูดรายละเอียดมากมายนะก็อยากฝากบอกให้ว่า เมื่อรู้ว่าคิดนึกปรุงแต่งสุขทุกข์มันดับเนี่ยไม่ได้แปลว่า มันดับแล้วมันไม่เกิดมันเกิดต่อต่อไปอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาอุปมาเปรียบเสมือนว่าเรารู้ว่าเราไปขี้ไปเยี่ยวแล้วเนี่ย พอไปขี้เยี่ยวแล้วมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาแต่ว่าเราไม่ได้มีความห่วงหาอาวรณ์ยินดีกับการได้ไปขี้ไปเยี่ยวว่าเป็นขี้กูขี้มึง มันก็ปรุงเรื่องขี้เป็นไม่ดีดีอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าที่บอกว่า เมื่อรู้คิด ปรุงแต่งสุขทุกข์ดับทันทีทุกเรื่องที่รู้คิดขึ้นมาเวลารู้อะไรคิดขึ้นมาเวลาเรารู้อะไรขึ้นมาเนี่ย มันดับทุกเรื่องครับผมมันดับโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่เราคิดตัวใหม่คิดตัวใหม่เพราะเราไม่เข้าใจมันถึงมันจะปรุงเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นชอบไม่ชอบมันปรุงโดยไม่มีภาษานะครับมันปรุงแม่งปรุงเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้ว่าขอโทษที แล้วมันก็ปรุงเหี้ยมันไปเรื่อยเปื่อย นะนี่ผมอยากจะบอกท่านว่า เมื่อรู้คิดขึ้นมานะครับรู้คิดขึ้นมาเนี่ยฮะ สิ่งนั้นมันดับไปโดยธรรมชาติอยู่แล้วที่มันดับเนี่ยมันดับแล้วก็มันเกิดอีกมันก็เป็นมันอยู่อย่างนี้มันไม่มีใครไปถือครองได้ไม่ต้องไปทำอะไรเปรียบเหมือนคุณขับรถไประหว่างทาง เห็นคนด่าข้างทางรถชนหมามั่งเห็นแล้วก็แล้วกันมันก็ปรุงครับผมปรุงแล้วก็แล้วกันไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยวางมันแต่เป็นเพราะเราไม่เข้าใจเหมือนกับว่าเล่นกับความคิดเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นรู้อะไรขึ้นมาขนาดหนึ่งมันปรุงทันทีปรุงแล้วก็แล้วกันมันไม่ได้เป็นปรุงแต่งเป็นภาษาไทยนะครับ เอาละครับก็คิดว่า ตรงนี้ก็ยืดกันพอสมควรในรถแล้วตรงนี้ก็ อยากจะเดินมาพูดตรงนี้ก่อนที่จะ นะครับ ผมขอยืนพูดหน้ารถผมหน่อยนะครับแสงสว่างดีๆนะครับ อยาก กราบเรียนด้วยความเคารพว่า อย่าไปหยุดคิด ห้ามหยุดคิดนึก นะฮะห้ามหยุดการปรุงแต่งจงปล่อยให้มันคิดนึกปรุงแต่งไปตามธรรมชาตินะครับ คิดว่าพูดมาทั้งหมดคงเข้าใจนะฮะ จงปล่อยให้มันคิดนึกปรุงแต่งไปตามธรรมชาตินะครับอย่าไปหยุดมันปล่อยไปเรื่อยนะครับแล้วก็ ฟังคลิปธรรมะผมเยอะๆธรรมะจิตพัฒน์สอนอ่านหนังสือด้วยนะครับก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับก็ ขอบพระคุณมากนะครับที่กรุณาติดตามรับชมจนจบกราบสวัสดีครับขอทุกท่านนะครับขอทุกคน โชคดีปีใหม่ตลอดปีพ.ศ. 2557ขอให้ทุกท่านได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิดกราบสวัสดีครับ